เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของปู่ขุน ของปู่ขุนเข่าตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะจับคู่บ่เข่า เลขล่างออก2 หาของปู่ขุนมิตร3 หา เลขวิ่ง3กับ5ปูเน้นให้ที่3แต่บ่เข่ามาเข่าตัวร่องคือหา เลขบนออก588เลขล่างออก2 หา ของปู่ขุนเข่า ตะเลขวิ่งเนาะพี่น้อง เขาตะเลขวิ่งเลขจับคู่บ่เขา เนาะ เลขก็มีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามกันต่อ ลาวพัฒนาปู่ขุน วันจันทร์ที่17กรกฎาคม2566ใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะ วันที่10วันจันทร์ที่17กค66ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่ขุน เลขติดเลขวิ่นบนล่าง เลขติดเลขวินบนล่าง เขียนต่อกันบ่ได้เนาะพี่น้องไม่ได้สุดหน้ากระดาษเพราะว่า เลขติดเลขวินของปูมันหลาย มีจักโต มี7โต เขียนต่อกันบ่ได้ เลขติดเลขวินบนล่างของปูขี้มี หนึ่ง มีหนึ่ง มีสอง มีสอง มีสี่ มีห้า มีเจ็ด มีแปด มีเก้า นี่เนาะพี่น้องเลขติดเลขวิ่นของปู มีเจ็ด มีเจ็ดโต หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด เฮ้ย แปดเก้า เจ็ดโตหนึ่งสอง สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ผู้จับคู่ให้ ก็สิมี หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด สองแปด 50มีฮอด50มีฮอด0เนาะพี่น้อง มีฮอด0แต่เลขติดเลขวินบ่มี0แต่จับคู่มี50เนาะพี่น้องเนาะเอา ตามปู เอาตามปูส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลข3ตัว ก็มี3คู่6 7 1ผิดพี่น้อง6พี่น้อง6บ่แม่น1 6 1 9 4 5 1อันนี้เลข3ตัว3ตัวก็สิมีอีก4ตัวเนาะพี่น้องก็มีเลข4ตัวอีก เลข4ตัวก็3คู่ ส่วนเลข3ตัว2 6 2 6 7 1 2 0 1 9 2 4 5 1อันนี้คือเลข4ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลข4ตัวเลขวิ่งบนล่างได้อพี่น้อง เลขวิ่ง สุด AC พอดี เลขวิ่งบนล่างพี่น้องเห็นมั้เนาะ7เลขวิ่งบนล่าง7กับ1เลขวิ่งบนล่าง7กับ1เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สุด AC พอดี วิ่งบนล่าง7กับ1 ส่วนตัวเน้นจับคู่ เน้นที่19แล้วก็17ส่วนเลข3ตัว671เลข4ตัวบ่มีตัวเน้นเนาะพี่น้อง เน้นแต่3ตัว เพราะว่าเลข4ตัวปูบ่เคยเข้าเทีย เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อแนวทางลาวพัฒนาปู่ขุนวันจันทร์ที่17กรกฎาคม2566เลขติดเลขวิ่นบนล่าง1 2 4 5 7 8 9ปูจับคู่ให้กะ1 2 1 4 1 5 1 9 1 7 2 8 5 0ปูเน้นให้19 17ได้พี่น้อง ส่วนเลข3ตัว671 679 451เลข3ตัวปูก็เน้นให้671เลข4ตัวบ่มีตัวเน้นนะพี่น้อง2671 20 19 2451วิ่งรูดบนล่าง7กับ1นะพี่น้องเด้อ7กับ1เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพานเนาะพี่น้องขอบบุญขอบคุณปูหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา วันแรก 2 ทุ่มครึ่งขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู้ผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม